สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับ วันนี้ผมจะมาพรีวิวครับการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 2 รอบ 8 ทีมสุดท้าย คู่ระหว่างสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูล กับสโมสร ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ วันนี้ผมจะมาพรีวิวคู่นี้ครับ ซึ่งแมตช์แรกนะครับ ไปเล่นที่บ้านมาดริดนะครับสโมสรมาดริดเอาชนะสโมสรลิเวอร์พูล3-1 แล้ววันนี้ครับเป็นแมตช์ที่ 2ลิเวอร์พูลต้องเปิด รังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดคู่นี้จะเป็นยังไง แล้วใครคาดว่าที่จะลง 11 ตัวผู้เล่น แล้วผมจะฟันธงสุดท้ายว่าคู่นี้ใครจะเข้ารอบ ผลสกอร์จะเป็นยังไงอยู่ช่วงท้ายคลิปนะครับให้ทุกท่านและ FC ของเราติดตามชมข้อมูลนี้ได้นะครับ ต่อไปนี้นะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 2 นะครับระหว่างทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของสโมสร เรอัลมาดริดนะครับคู่นี้เตะเวลา 2:00 ของค่ำคืนนี้นะครับ ซึ่งแมตช์แรกลิเวอร์พูลนะครับแพ้มาดริดไปด้วยสกอร์3-1 ซึ่งเป็นงานยากสำหรับลิเวอร์พูลพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมลองมาชม แมตช์ล่าสุดนะครับของลิเวอร์พูลในลีกนะครับลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์2-1นะครับ ได้ประตูชัยจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ แล้วก็ทีมเรอัลมาดริดนะครับได้ทำศึกเอลกลาซิโก เล่นในบ้านของตัวเองครับเอาชนะเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์2-1นะครับคู่นี้จะเป็นยังไงครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่เอกคู่หนึ่งที่ทุกคนหมายมั่นปั้นมือชมว่าแต่เป็นเกมแรกที่มันมากนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการรีวิวเป็นข่าวว่า rematch ลิเวอร์พูลจะย้ำแค้นหรือว่าจะ ซัดมาดริด เพื่อล้างแค้นมาดริดให้ตัวเองก้าวทะยานสู่เข้ารอบ4ทีมได้หรือไม่แต่ก็เป็นงานยากของสโมสรลิเวอร์พูล เป็นอย่างมากนะครับว่าเนื่องจากลิเวอร์พูลต้องชนะเรอัลมาดริด2-0ขึ้นไป ถึงลิเวอร์พูลจะเข้ารอบ แต่ถ้าเรอัลมาดริดยิงประตูในบ้านของลิเวอร์พูลได้จะเป็นกฎ away goal ที่ว่าลิเวอร์พูลต้องชนะด้วย ส่วนต่าง3ลูกถ้าชนะ3-1ถึงจะเสมอกัน แต่ถ้าลิเวอร์พูลถูกมาดริดยิง1ลูกถ้าจะเข้ารอบต้องยิง4-1ถึงจะเข้ารอบซึ่งเป็นการงานหนักของสโมสรลิเวอร์พูลพอสมควรนะครับ ตอนนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปนะครับไม่มีนักเตะที่ว่าบาดเจ็บเพิ่มนะครับก็นักเตะที่เราบาดเจ็บก็รู้กันก็พวกฟันไดจอห์นเฮนเดอร์สันโจโกเมสแล้วก็มาติปอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลครับอาจจะส่งเขาเรียกว่านักเตะ3ประสานในแดนหน้านะครับอาจจะเป็น โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซานดิเอโกมาเน่อีกคนหนึ่งครับน่าจะได้ลงคือดิเอโกโซตานักเตะคนนี้ถือว่าเป็นนักเตะที่ฟอร์มร้อนแรงและดีพอสมควรนะครับพวกกองกลางอย่างเช่นพวกดิอาโคอาคันทัลล่าฟาบินโย จอร์จี้ไวนันดูมนะครับอันนี้ก็เป็นนักเตะที่ถือว่าเป็น สามประสานในแดนกลางนะครับแล้วก็พวกกองหลังก็เป็นพวกเทนอเล็กซานเดอร์อาโนนัทฟิลิป โอซานคาบักนะครับแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันผู้รักษาประตูก็เป็นอลิซองแบเกอร์นะครับ ส่วนมาดริดนะครับของ เซเนดินซีดานครับอาจจะมีพวกลามอส เดนนี่ครับปาคา ราฟาเอลฟาราที่ควงแขนกับบาดเจ็บแล้วก็ติดโควิด -19 นะครับ คาดว่านักเตะที่จะลง 11 ผู้เล่นของเรอัลมาดริดครับมาที่ด้วยระบบ 4-3-3 ของกุนซือเซเนดินซีดานนะครับ สามประสานคือมาโก อาเซนซิโอนะครับ ที่ยิงในแมตช์ที่แล้วแล้วก็คาริมเบนเซม่าเป็นหน้าเป้าแล้วก็เวเนซิอุสจูเนียร์นะครับ คนนี้ก็ยิง2ลูกเหมือนกันนะครับแล้วก็พวก กองกลางคือโทนี่โคสลูก้าโมริชแล้วก็คาเซมิโร่นะครับถือว่าเป็น3ประสานหลักของมาดริดนะครับ กองหลังก็เป็นพวกอามาโร โซล่านะครับ มิลันเตานะครับ แล้วก็นาโชแล้วก็ฟรอมเมนดี้นะครับอันนี้คือเป็นแบ็กซ้าย ผู้รักษาประตูได้แก่ติโบกูตัวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นมาตามคาด คู่นี้นะครับมันมีทางเลือกครับที่ว่าหงแดงลิเวอร์พูลจะต้องเปิดหน้าแรกเพื่อเอาชนะสโมสรเรอัลมาดริด แต่การที่จะยิงเรอัลมาดริด2ลูกเนี่ยถือว่าเป็นงานที่ยากพอสมควร ไม่รู้ว่ากด away goal หรือว่า time goal time good luck ของลิเวอร์พูลจะมาเวลาแห่งโชคชะตา ก็ของลิเวอร์พูลจะมาหรือเปล่าก็ต้องติดตามครับคู่นี้นะครับโค้ชเตี้ยฟันธงให้ที่ลิเวอร์พูลชนะ เอาแบบนี้เลยครับลิเวอร์พูลชนะเรอัลมาดริด2-0แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าจบสกอร์นี้ลิเวอร์พูลจะเข้ารอบเอาใจแฟนหงไปเลย ลิเวอร์พูลชนะมาเรอัลมาดริด2-0หรือ1-0คู่นี้ ผมฟันธงไว้ที่ว่า ถ้า 2-0 ลิเวอร์พูลเข้ารอบ แต่ถ้ามีส่วนต่างเรอัลมาดริดเข้ารอบผมให้ความมั่นใจเฉพาะการเข้ารอบมาผมให้มันเรอัลมาดริดเข้ารอบอยู่ที่ 70% ลิเวอร์พูลอยู่ที่ 30% แต่ถ้านับเฉพาะแมตช์นี้ลิเวอร์พูลเป็นผู้กำชัยนะครับ1-0 หรือ 2-0 ครับ ในท้ายที่สุดนะครับ ช่องของเรานะครับ มี3ช่องทางให้ติดตามกันนะครับมี Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูในช่องเราครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์1ไลค์1คอมเมนต์เพื่อช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องเราพัฒนาที่ดี คอนเทนต์ที่ดีต่อไปและมาวิเคราะห์ฟุตบอลพรีวิวฟุตบอลให้ทุกท่านได้รับชม กันต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ